กรองแก๊สเนี่ยก่อนเข้าหัวฉีด หรือที่เราชอบเรียกกันว่ากรองละเอียดเนี่ยนะครับ
ฟิลเตอร์
อ่า gas filter เนี่ยนะครับ กรองราคาไม่แพงหรือราคาไม่สูงกับกรองที่ราคาสูงกว่าที่เป็นของแท้ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามเนี่ย คุณภาพมันต่างกันไหมให้พี่ไอ้ตอบดีกว่า
ก็ผมบอกได้เลยว่าต่างกันอย่างชัดเจน
อย่าไปเข้า อย่าไปเข้ากลุ่มเขาแยกออก
เพราะว่าตัวตัวกรองเนี่ยมันทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกอยู่สองส่วนหลักๆ ก็คือส่วนที่เป็นน้ำก็คือตัว น้ำมันดินหรือทา
ไอ้นั่นกรองหยาบอ่าเรายังไม่อยากไปพูดถึงมัน
อ่า ไม่ไม่ไม่ในกรองละเอียดเนี่ยแหละอ่าตัวตัวทาที่มันมันมาจากการระเหย
โอเคโอเค อ่ะโอเค
ถูกไหมครับแล้วก็เศษ เอ่อพวกเศษที่มันเล็กๆมากๆแล้วทีเนี้ย มันจำเป็นที่จะต้องใช้กรองที่ละเอียดในการกรอง เพราะไม่งั้น จากอันนี้มันไปไหนต่อ
ก็เข้าไปที่หัวฉีดอ่ะไป pressure sensor ก่อนอ่ะ
Map Sensor แล้วก็ ไปหัวฉีดอ่ะถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งสองตัวนั้นน่ะ ถ้าใช้เราใช้กรองไม่ดีเราจะเห็นว่ามันพัง
อายุสั้น
อายุสั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็เปิดมามีน้ำมันเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยเมื่อนั้น หรือถ้า
สาเหตุสาเหตุที่หัวฉีดพังเร็วอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการที่ใช้กองเอ่อไม่แท้หรือกองไม่ดีพอใช่ไหมทำให้หัวฉีดเนี่ยพังเร็ว
ก็ตัวในตัวไส้กรองเองเนี่ยมันมีทั้งในแบบที่เป็นกระดาษ แล้วก็แบบที่เป็นเอ่อ โพลิเมอร์
เดี๋ยวผมหยิบให้ดูใกล้ๆ กล้องจะได้เห็นชัดๆ อันนี้เป็นกรองแบบ ปกติที่ เอ ซี เราใช้กันมานานแล้วนะครับ ยี่ห้อ เซอร์ทู นะครับ ของปลอมเยอะมากนะครับ แต่นี้แท้เนาะครับ ก็จะมีน้ำหนักหน่อยงานเชื่อมดีนะครับ ส่วนอันนี้อ่ะก็จะเป็นกรองที่คุณภาพสูงขึ้นมา เราเรียกมันว่า เอ ซี Ultra สามหกศูนย์ นะครับ ก็จะสามารถดักน้ำมันที่ปนมากับเอ่อ ไอแก๊สได้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยว
เรามีคลิป เรามีคลิปเดี๋ยวเราลงคลิปไว้ให้ที่หลัง
อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวพามาดูอีกส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าเลยครับอ่าเป็นกรองของเอ่อ Vortex นะครับ อันนี้เป็นกรองแท้ยังไม่มีของปลอมนะนะครับ กรองรุ่นนี้ละเอียดมาก ไส้กรองเป็นเอ่อโพลิเมอร์นะครับ ก็จะมีความละเอียดที่ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับทิศทางของท่อได้ด้วย เอื้ออำนวยแล้วก็สะดวกกับการติดตั้งในรถหลายๆรุ่นนะครับ
อืม ตัวนี้ตัวใหม่น่าสนใจมาก
ตัวใหม่
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
อืมเขาสามารถหมุนหมุนปรับให้ไปคู่
ทีนี้
ใช
กันก็ได้หรือ่ไปคนละด้านก็ได้
อย่างกองตัวนี้นะครับซาจ้า
เดี๋ยวนะ กองตัวที่บอสถือเมื่อสักครู่เนี่ย บอสเห็นในแอปแอปหนึ่งเอ่อราคาเท่าไหร่นะ
สามสิบบาท
สามสิบบาท
ถ้าของจากหน้าโรงงานที่โปแลนด์เนี่ยอยู่ประมาณสักสี่ยูโร
ครับ ง่ายๆก็คูณสี่สิบกว่าๆเข้าไป
ก็น่าจะร้อยหกเจ็ดสิบนะครับ ไม่รวมค่าขนส่งค่าแวตด้วย
อ่า แล้วเมืองไทยมาขายสามสิบบาทนะ
เมืองไทย
ผมตอบไม่ได้ว่าแท้หรือเปล่า
ที่เมืองนอกของแท้จะอยู่ประมาณสี่เหรียญ
น้ำหนักต่างกันเยอะ
สามเหรียญสี่เหรียญ
แต่จริงๆอ่ะเราจับของแท้กับของกับ
อ่าลุงจับเลยสองเหรียญ
จับของแท้กับของเทียบเราเคยใช้คำว่าของเทียบแล้วกันนะอ่า
คือผมเคยผมเคยไปเดินดูงาน
มัน น้ำหนักผิดกัน
งานเอ่อ exhibition show ในในต่างประเทศเนาะที่เป็นงานของแก๊สเนี่ยเขาจะมีกรองพวกนี้มาขายนะครับโรงงานแท้ก็เอาของเขามานะครับส่วนของทำลอกเลียนแบบก็เอามาเหมือนกันแต่ไม่ติดสติกเกอร์ครับ
ผิดเยอะเลย
เลือกเลือกยี่ห้อได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นแบรนด์ของตัวเอง
หนึ่ง
ทำได้ทุกอย่าง
น้ำหนักต่างกันแน่นอนสองคุณภาพไส้กรองข้างในต่างแน่ๆ
ทีนี้พอมันไม่กรองหรือคุณคุณภาพการกรองมันไม่ดีเนี่ย ไอสิ่งสกปรกที่เหลือมันไปที่ไหนล่ะ
มันก็ผ่านไปที่ pressure sensor ก่อนหรือเราเรียกว่า เอ็ม เอ พี sensor ก็ได้หรือ map sensor นั่นแหละ
เซนเซอร์เนาะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวตรวจวัดแรงดันและแรงดูดกับบางทีก็วัดอุณหภูมิได้มันก็จะสัก
ช่วงหลังเสียบ่อยนะถ้าเกิดมีปัญหาเป็นเป็นของเป็นกองกองที่ไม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 ่ดีพอ
มันก็จะสกปรกนะ ครับแล้วตัวหนึ่งก็ไม่ถูกนะเพราะว่ามันเป็น pressure sensor ตัวหนึ่งของแท้แพงนะครับราคาสูงแน่นอนแต่ของแท้ส่วนใหญ่จะทนมากนะครับไม่เสียง่ายๆหรอก
ไม่เสียง่าย